สวัสดีครับ พี่น้องกำลังอยู่กับ Channel coma Review นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นหุ่น dx นะครับจากขบวนการซามูไรชินเคนเจอร์กันอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นโอริงามิเสริมนะครับที่มา ช่วย หุ่นรวมร่างกับหุ่นตัวหลักอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้จะมีชื่อว่าคาจิคิโอริงามินะครับ จะเป็นลักษณะของปลา ปากดาบ <laughs> เขาเรียกอะไรปลาดาบหรืออะไรหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ มันจะเป็นแบบปากตรงเนี้ยจะเป็นดาบเลยนะครับ ก็ ตัว ดีไซน์ของเจ้าโอริงามิตัวนี้มันก็จะเป็น feel นั้นเลยครับแล้วก็จะมีลักษณะของความเป็นกระดาษพับเห็นไหมเนี่ยแบบมันจะมี character ไอ้เขาเรียกอะไรนะเหมือนจุดเด่นของอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ตัวมันจะเป็นสีขาวฟ้าประมาณอย่างนี้เลยนะแล้วก็ข้างหลังจะมีสีทองนิดนึงนะครับ ตัวคาจิคิโอริงามิเนี่ย มันจะตอนแรกอ่ะคือ ตัวชินเคน Red อ่ะตัวสีแดงอ่ะชิบะทาเครุเขาจะให้ตัวชินเคน Blue นะครับ ก็คือผมจำชื่อ นามสกุลมันไม่ได้จะรู้สึกจะชื่อริวโนสุเกะอะไรประมาณเนี้ยให้ไปจับมาเพราะว่ามันเหมือนการต่อสู้จากคราวที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกเหมือนพอมันจบการต่อสู้คราวที่แล้วแล้วเหมือนโอริงามิมันจะเหมือนกระจัดกระจายไปมีบางตัวอะไรเงี้ยที่มันจะต้องไปจับมาอะไรเงี้ยซึ่งไอ้คาจิคิเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในทะเลอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัวชินเคนบลูเนี่ยมันก็จะต้องไป จับมันมาเพื่อที่จะเอามาสะกดแล้วก็ทำมาเป็นเหมือนเอากลับมาอยู่ฟากเดียวกับชินเคนเจอร์อะไรประมาณนี้เงี้ย จนสุดท้ายมันก็ทำสำเร็จนะครับ ก็เลยได้มาใช้งานอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ตัว ไอตัวปลาปากดาบเนี่ยไอโอริงามิตัวนี้มันก็เลยแบบเหมือนสามารถรวมร่างกับตัวหุ่นชินเคนโอได้ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูในตัวของเล่นของเล่นนี้ก็คือจะเป็น นอกจากให้ตัวไอคาจิคิมาแล้วตัวหนึ่งใช่ไหมครับ ก็จะให้ disc อันนี้เหมือนกัน Hidden Disc ตัวนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของ เป็นแอนิเมชันเหมือนกัน เวลาเราไปเล่นกับตัวดาบตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นพอรับหมุนๆอะไรเงี้ย มันก็จะเหมือนไอ ปลาตัวเนี้ยมันเหมือนจะขยับได้เหมือนพุ่งขึ้นมาจากน้ำอะไรเงี้ยประมาณนี้มั้งเนี่ยนะครับ ประมาณอย่างนี้ แต่ผมไม่ได้ซื้อไอ้ตัวดาบไว้นะ ก็ต้อง พอดีมันเป็นเหมือนอารมณ์ role play เกินไปอะไรเงี้ยไม่ค่อยอยากเก็บแนวนั้นเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้เล่นตรงนี้อะไรเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะครับ จะประมาณนี้ แล้วก็ไอตัว Hidden Disc ตัวนี้เราก็สามารถใส่เข้าไปในตัว คาจิคิโอริงามิตัวนี้ได้เหมือนกับคราวที่แล้วตอนเป็นคาบุโตะเลยนะครับ ก็คือเราจะเปิด ตัว คาจิคิขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนคาบุโตะเราเปิดจากข้างหลังใช่ไหมแต่ว่าของคาจิคิเราจะเปิดจากข้างหน้าตรงนี้ นี่เปิดอย่างนี้ขึ้นมา แล้วก็ตัวล็อกHidden Disc อยู่ข้างบนตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เอาไอ้แผ่น disc เนี่ยใส่เข้าไป ให้มันหงายขึ้นหน่อยก็ได้จะได้โชว์รูปปลาอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็กดปิดลงไปเหมือนเดิมล็อกเข้าไปนี่อย่างนี้นะครับ ก็จะได้เป็นคาจิคิ โอริงามิแบบสมบูรณ์แบบแล้วเนาะ ทีนี้มาพูดถึงลูกเล่นกันนะครับ ลูกเล่นของเจ้าตัวคาจิคิตัวนี้นะครับ ก็นอกจากจะ เราสามารถเปิดตรงนี้ได้มันเขาเรียกอะไรเหมือนปลดสลัก ขึ้นนี่ดึงขึ้นมาไว้อย่างนี้ แล้วทีนี้เราก็มา หมุนไอตัวแผ่นดิสคล้ายๆของคาบุโตะเลย แต่ของคาจิคิเนี่ยคือพอเราหมุนปุ๊บไอตัวดาบเนี่ยมันจะ เหมือนมันจะขยับได้ แต่นี้ผมได้มาเป็นมือสองนะครับ ก็ มันอาจจะขยับได้ไม่ดีแล้วหรือว่าจริงๆมันขยับได้ประมาณนี้อยู่แล้วแต่แรกผมก็ไม่แน่ใจนะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะขยับนิดนึงตรงนี้มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ได้ จริงๆมันน่าจะขยับได้เยอะกว่านี้แหละ แต่ว่านี่มันได้แค่นี้เองนะครับ แล้วก็นอกจากลูกเล่นตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะมี กระสุนนะครับ2อันนี้ ด้านข้างตรงนี้จะมีปุ่มใช่ไหมแล้วก็ยิงออกมาได้เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูทีละอัน เนี่ยเด้งออกมาประมาณนี้ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะ อีกข้างหนึ่งก็ กดแล้วก็ยิงออกมาได้เหมือนกัน นี่ประมาณอย่างนี้นะครับ ซึ่ง เห็นพี่ต๊อกนะครับที่เขาจัดหาของชิ้นนี้มาให้เนี่ยบอกว่าไอ้ชิ้น2ชิ้นเนี่ยมันหายง่ายมากอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้พี่ต๊อกเขาก็อุตส่าห์แบบเสียสละมาให้นะครับ อันนี้ต้องขอบคุณพี่ต๊อกอีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้มากๆเลย นะครับ ประมาณนี้โอเคอันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นในโหมดของโอริงามินะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะไป เอาตัวคาจิคิตัวนี้ไปรวมร่างกับชินเคนโอนะครับ ให้ออกมาเป็น คาจิคิชินเคนโอมั้งชื่อฟอร์มมันนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ วิธีการรวมร่างนะครับเราก็มาเตรียมในส่วนของตัวคาจิคิ โอริงามิตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือง่ายๆเลยก็ไม่มีอะไรเราดึงส่วนหัวปลาตรงนี้ออกมาเลย อย่างนี้แข็งหน่อยนี่ประมาณนี้ แล้วตรงนี้ไอ้ครีบปลาตรงนี้ เราพับมันขึ้น ให้สุดประมาณอย่างนี้เลย นี่นะครับ ก็ อันนี้เสร็จแล้วประมาณนี้เองก็คือมันจะเป็น ชิ้นส่วนของ ชุดเกราะนะครับที่จะไปรวมกับชินเคนโอ ทีนี้ในส่วนของชินเคนโอนะครับเราก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับ ก็แค่ถอดหมวกเกราะมันออกนะครับ แล้วก็เอามาใส่ไว้ในขาฟากที่เป็นริวโอริงามิ เหมือนตอนคาบุโตะเลยนะครับ ก็แต่ว่าตอนคาบุโตะเนี่ยเราต้องพับตรงช่วงหัวของชินเคนโอลงใช่ไหมแต่ว่า ตอนคาจิคิเราไม่ต้องพับลงนะครับ เรายังเก็บไอตัวหัวมันเอาไว้อย่างนี้ลักษณะประมาณอย่างนี้นะแล้วทีนี้เราก็หมุนด้านหลังอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอาชิ้น ตัวนะครับของเจ้าตัวคาจิคิชิ้นนี้นะครับ ใส่เข้าไป ตรงนี้ข้างหลังก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราก็จะเสียบเข้าไปกับกิ๊บล็อก2ตัวตรงนี้ แล้วก็เดือยตรงนี้นะครับ3จุดเหมือนกัน ของคาจิคิก็จะมีอยู่3จุดเหมือนกันนะ จะมีตรงนี้จะเป็น ตัวกิ๊บล็อกใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเดือยล็อก2อันอย่างนี้นะครับ ก็ ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ ให้มัน ลงร่องนะ ลงล็อกมันให้ดีๆ ไม่งั้นเดี๋ยวแบบ ใส่ไม่ดีมันจะหักเอานี่ประมาณอย่างนี้ ก็จะได้ด้านหลังมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เรามากางไอ้ตรงครีบปลาตรงนี้ออก ให้กลายเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนปีกของ ฟอร์มนี้นะครับของชินเคนโอไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ทีนี้ตรงส่วนหัวนะครับ เราก็เอาไอ้ตรงหัวของคาจิคิที่เราถอดออกมาตัวเนี้ยเตรียมเอาไว้แล้วเมื่อกี้เนี้ย ใส่เข้าไป เวลาใส่นะครับ ก็ตรงนี้จะมีเป็นรูอยู่ใช่ไหมแล้วก็ ตรงท่อนนี้ก็จะมีเป็นเดือยโผล่ขึ้นมานิดนึงสีขาวๆตรงเนี้ย เราก็เสียบเข้าไปได้เลย อย่างนี้ แล้วก็กดมันให้ลงล็อก กดยากนิดนึง แต่พอลงล็อกแล้วมันจะแน่นเลยเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณอย่างนี้ ก็จะได้หน้าตรงหน้าตาของเจ้าตัวชินเคนโอ มันชื่ออะไรนะคาจิคิชินเคนโอนะตัวนี้ หน้าตาจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะส่วนหัวก็จะเป็นแหลมๆอย่างเงี้ยเหมือนมีดาบอยู่ข้างบน นิดนึง นะครับ ประมาณอย่างนี้ แต่ผมว่าฟอร์มนี้มันก็ดูค่อนข้างโอเคอยู่นะมันก็เท่อยู่ในระดับหนึ่งอะไรเงี้ย คือผมชอบตรงที่มัน ใช้ไอ้ตรงเขาเรียกอะไรอะ ครีบปลาตรงเนี้ย ให้กลายมาเป็นเหมือนคล้ายๆเขาของหมวกซามูไรอะไรเงี้ยตัวนี้มันดูสวยดีอะไรเงี้ยคาบุโตะก็สวยสวยไปแบบนึงไอตัวคาจิคิก็จะสวยไปอีกแบบนึงแล้วตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ของ ชินเคนเจอร์ด้วยอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมแบบข้างบนตรงนี้เห็นชัดเลยตรงหน้าผาก นะครับแล้วก็ด้านหลังอะตรงนี้มันมีลักษณะคล้ายๆเหมือนปีกอย่างเงี้ยยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลย นะครับทีนี้มันยังไม่หมดนะเพราะว่าตัว ไอคาจิคิชินเคนโอตัวนี้นะครับมันจะมีลูกเล่นในการ เพิ่มมาอีกนิดนึงก็คือเราจะมากางไอ้ตรง เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องแป๊บนึงจะได้สูงขึ้นหน่อย ประมาณอย่างนี้ นะครับตรง ช่วงของ หัวมันเนี่ยตรงนี้นะครับก็เรากางมันออก เหมือนให้เป็นปลามันอ้าปากออกอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เราก็เอาดาบ ของชินเคนโอตรงเนี้ย มาเสียบเข้าไป ในเรื่องก็จะเป็นประมาณอย่างนี้เดี๋ยวผมจะต้องเอียง <laughs> มันใหญ่ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือ เหมือนเอาไว้สำหรับเป็นไม้ตายโจมตีศัตรูนะครับในฟอร์มนี้อะไรเงี้ยก็คือ มันจะใช้ก้มหัวแล้วก็ฟันไปอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นแบบเหมือน มีพลังออกไปอะไรเงี้ยเอาไว้แบบ หั่นศัตรูได้นะครับ ก็จะทรงมันก็จะตลกตลกหน่อยนะแบบเนี้ยดู <laughs> มีดาบยาวขึ้นไปข้างบนอย่างนี้เลย นะครับเดี๋ยวอันนี้มันเก็บภาพไม่ครบเดี๋ยวผมถ่ายรูปนิ่งให้ดูแล้วกัน นี่อย่างนี้ ก็แปลกๆดีไอ้ฟอร์มนี้ก็ใช้อยู่แค่ไม่กี่ครั้งรู้สึก <laughs> พอมันมีฟอร์มใหม่ออกมาอะไรเงี้ยเรื่อยๆก็มันก็อะไรอะโดนลืมอะนะครับ ก็จะไปเป็นฟอร์มอื่นออกมาเยอะกว่าแทนอะไรประมาณนี้ไปนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็น รายละเอียด detail แล้วก็ลูกเล่นทั้งหมดแล้วนะครับของเจ้าตัว kajiki origami นะครับเอามารวมร่างกับชินเคนโอเป็น คาจิคิ ชินเคนโอนะครับก็จะ เจ๋งดีเหมือนกันผมก็ชอบฟอร์มนี้อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวคราวหน้าก็จะเอา ตัวของเล่นของมันมาให้ชมกันอีกนะครับยังไงขอบคุณพี่ๆน้องๆมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้กันจนจบเลยนะครับยังไงอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องนี้ไว้ด้วยนิดนึงนะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะเอาหุ่นตัวไหนมาให้เล่นนะครับก็มาเล่นให้ดูกันนะครับก็ยังไงฝากพี่น้องมาติดตามรับชมกันด้วยนิดนึงแล้วกันนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายครับ